สวัสดีค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้วาดก็พาเพื่อนๆมาชมดอกไม้อีกชนิดหนึ่งค่ะเพื่อนๆดอกลิ้นมังกรค่ะเพื่อนๆ ดอกลิ้นมังกรออกดอกค่ะเพื่อนๆสองดอก ลิ้นมังกรชนิดนี้ชื่อว่าลิ้นมังกรดาบพระอินทร์ค่ะเพื่อนๆ ก็สวยงามค่ะเพื่อนๆ ดอกสีขาว คล้ายๆกันกับดอก งาช้างค่ะเพื่อนๆ ดอกงาช้างก็ขึ้นมาแบบนี้เหมือนกันค่ะ เนี่ยค่ะ เวลาบานก็คล้ายๆกันค่ะเพื่อนๆ แต่ดอกไอ้ลิ้นมังกรจะดอกเล็กกว่าค่ะเพื่อนๆ ดอกเล็กกว่า แต่ก็เป็น แท่งขึ้นมาแบบนี้เหมือนกันค่ะเพื่อนๆ เป็นลักษณะ ชันขึ้นมาเหมือนกันค่ะเพื่อนๆ กับต้นงาช้างค่ะ ก็สวยงามไปอีกแบบหนึ่งค่ะเพื่อนๆสำหรับต้น ลิ้นมังกรค่ะเพื่อนๆออกดอกก็ ออกดอกช่วงนี้ค่ะเพื่อนๆ ก็ออกดอกตลอดค่ะเพื่อนๆ ก็ไม่รู้ว่าเขาออกหน้าไหนแน่ค่ะเพื่อนๆ แต่เห็นเขาออกอยู่ประจำค่ะเพื่อนๆ ออกบ่อยๆค่ะ เนี่ยค่ะ สวยงามค่ะเพื่อนๆ ดอก ลิ้นมังกร ดาบพระอินทร์ค่ะเพื่อนๆ เป็นไม้ฟอกอากาศอย่างดีค่ะเพื่อนๆ ที่บ้านก็ปลูกไว้ค่ะ สองกระถางค่ะเพื่อนๆ ก็สวยงามค่ะ ออกดอกตลอด เลยค่ะเพื่อนๆ ก็เลยเก็บภาพบรรยากาศสวยๆมาให้เพื่อนชมกันค่ะ ดอกลิ้นมังกรดาบพระอินทร์ค่ะเพื่อนๆ สวยงามมากเลยค่ะ ก็เป็น ดอกไม้ที่ ออกดอกยากค่ะเพื่อนๆ เป็นต้นไม้ที่ออกดอกยาก ก็ไม่ค่อยจะออกดอกเท่าไหร่ค่ะเพื่อนๆ แต่เป็นบางบ้านค่ะที่ เขาจะออกดอกค่ะเพื่อนๆ ก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะว่าทำไม ถึงออกดอกยากค่ะเพื่อนๆทำไมก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะเพื่อนๆไม่รู้เหมือนกัน ว่าทำไม พืชชนิดนี้ออกดอกยากค่ะเพื่อนๆก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะเพื่อนๆ ก็ สวยงามค่ะเพื่อนๆสวยงามอีกแบบหนึ่งค่ะ ดอกไม้แต่ละอย่างก็สวยงามค่ะเพื่อนๆดอกไม้แต่ละอย่างก็ แตกต่างกันออกไปค่ะ ก็คลิปนี้ขอบคุณที่เข้ามารับชมค่ะ